สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ วันนี้ผมอยู่ที่อาณาจักรของเสี่ยเจิม อันนี้มันอะไร เอามาไว้นอนหรือเปล่านี่รถ มินิบัสใช่ไหม นี่ เป็นห้องนอนได้นะครับรถพวกนี้ รถรุ่นเก่าเลยเนี่ย โอ้ เปิดได้ โอ้โอ้ ไม่มีใครเลย มีควายอยู่ตัวหนึ่ง โอ้เป็นห้องนอนครับนี่ มีคนนอนอยู่ตรงนี้ ปิดยังไงวะ อืม ไม่มีใครอยู่เลยครับ บ้านเสี่ยเจิม นี่เดี๋ยวผมพามารีวิวนี่ครับ ทีเด็ดเลยครับ จัดมาสองคัน นะครับ จัดมาแบกโดยเฉพาะเลยสองคันนี้ อูไหนเนาะ โอ้โห กระบะทึบครับ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ อู้กันชนต่ำ ลุยไม่ได้หรอกกันชนต่ำขนาดนี้ ต่ำมากเลยอ่ะดูดิ นี่ ไม่น่าจะลุยได้ครับ ทางเหนืดๆต้องดินแข็งอย่างเดียวอ่ะ กันชนยุบเลยแหละ สวยครับ กระบะน่าจะสี่เมตรเลยแหละ อูไหน ราชสีมา อะไรนี่ โพกซับอะไร ไม่มีใครอยู่บ้านครับไปทำงานหมดนะครับ กระบะทึบ อู้สวยแท้ ดูบั้นท้ายกันหน่อย ทรงท้องช้างครับสปอตไลท์ ทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะเป็นบุรีรัมย์เรียบร้อยฮะ แน่นหนาไหมเนี่ย ถอยอัดกองมีสิทธิ์เบี้ยวได้เนี่ยเหล็กแค่นี้ เนี่ย โอ้ ไม่รู้จะบรรยายยังไงเนาะสวยมาก รถใหม่เนาะ อันนี้ไปวิ่งดินมาแล้วนะ แล้ววิ่งไม่ได้ครับมัน มันจม อันนี้มาใส่เองหรือเปล่า มีแต่ มีแต่จิ้งจกเลยครับ แถวนี้มีแต่จิ้งจก ยังไง มันมีเหมือนกันชนเบี้ยวแล้วนะนี่ เนี่ย จริงๆด้วยครับนี่ น่าจะไปลุยมาแล้วเนี่ยชนแล้วเนี่ยชนกองดินเนี่ย เจิมหจกเจิมทรัพย์รุ่งเรือง อืม หล่อมาก โอ้โห จัดมาแบกครับทีมงานนี้เพราะว่างานเหมาแกเยอะ มาดูอีกคันหนึ่งครับ นี่ นี่เดินเดินมาอย่างนี้ครับ เดินเดินมาอย่างนี้เลยบางฝุ่นหลังไม่ได้ติดนะครับติดแค่นี้เอง อันนั้นเพิ่งติดน่าจะเป็นช่างต่อมาติดให้ สวยครับ โภคทรัพย์การช่างโอ้นี่อูนี่ครับโภคทรัพย์การช่าง อันนี้ช่างต่อน่าจะมาติดให้นะครับ เดิมๆน่าจะไม่ได้มาหรอก นี่อูโภคทรัพย์ครับ พี เค เอส ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า ครับนี่อู้ โฆษณาให้เลยครับ รถสวยจริง ครับ รถสวยมากครับ ไม่รู้จะติตรงไหนอ่ะไม่มีที่ติเลย โอ้โหดูครับ ปิดน่อง มั่งมี โอ้ติ๊กเกอร์ตัวนี้ อู้ อยากเห็นตอนวิ่งยังเลยครับ เดี๋ยวติดตามให้ดูครับ สองคันนี้ ลงฝุ่นเพิ่งจะติดนะนี่ ใช่ไหมหรือว่ามาจาก อู่เลย โอ้แปลงหน้าซะด้วยครับคันนี้ โอ้โห จิงจกอีกแล้ว อันนี้กันชนสูงหน่อยนะ สูงกว่าคันหลังอยู่ อู้แปลงหน้าซะด้วยครับคันนี้ อู้ สิบล้อชัด ไม่แบกจะแดกอะไรครับงานนี้ ก็ล็อกรถมาเนี่ยดูก่อนนะ โอ้ไม่ได้ล็อกเลยนะ โอ้กุญแจก็อยู่เด้ อืมเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยครับ ดูภายในก่อน โอ้ยกดำว้าดูอะ เป็นด้ามดาบนะครับนี่ ยะ แต่ว่าเป็นสายครับยกด้ามสายนะครับนี่ ถ้ามีสองอันอย่างนี้ยกด้ามสาย อึ๊บดูภายในก่อน อู้ภายในสวยมากครับ เหมือนรถใหม่เลยครับ ของเดิมนะครับนี่ เป็นรถขยะครับ รถขยะ โอ้ โอ้เป็นบุญตา เอ้ยเป็นบุญกูเป็นบุญตูด บุญตูดบุญตา ติดไว้ อืม แมปยังเนี่ย อู้ อู้คันเร่งไหม อู้เสียงไหม เสียง หก เอช เค มันสุดยอดอยู่แล้วครับ อืม โอ้ อันนี้น่าจะแมปแล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้แมปแบบ สับระเบิดนะครับ เพราะว่าคันเร่งนี่มาตามตีนเลยไม่มีหน่วงเลย อื้อหือสุดจัดครับ จริง ใหม่มากอะ ดูดิ สภาพสวยมากครับคันนี้ นี่ครับ อู่ครับ โภคทรัพย์การช่าง ดู หล่อจริง กระบะทึบครับ ทรงสวยมากครับ พอดีเลยนะคือตูดนี่ไม่สั้นไม่ยาวนะพอดีมาก น่าจะ สามเมตรแปดหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าสี่เมตร นี่คันนี้ต่ำมากกันชนดูดิ มันต้องลองเพิ่มไหมลองอีกไหมลองแหนบอีกไหมหรือยังไง ไม่มันต่ำจัง เดี๋ยวดูภายในคันนี้หน่อย นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สวยดีนะอันนี้ นี่ซื้อที่ไหนนี่ อยากได้ไหม กุญแจก็อยู่ทุกคัน อู้เหมือนรถใหม่เลยครับ แม่ดูครับ อู้รถสภาพสวยมากเลยอ่ะ อ๋อไม่ นี่เบาะเดิมแล้วนี่ เนี่ย โอ้โห ซื้อรถได้ดีมากเลยนะ อึ๊บ ดูดิ โอ้ มีอีกไหมนี่ อืม นี่ใครที่อยากได้แบบนี้นะครับก็ตามนี้เลยนะนี่ มีเบอร์โทรอยู่ครับนี่ โฆษณาให้เลยครับ อู่โภคทรัพย์การช่างครับนี่ สวยงามมากครับ แต่ว่าเหล็กนี้ผมอยากให้ใส่หนาๆหน่อย เพราะว่าเวลาตามกองดินนะมันเบี้ยวง่ายมาก แต่อันนี้ก็ถือว่า หนาอยู่ครับ ท้าย รอครับรอ แต่ผมว่ากระบะเนี่ยคันนี้ยาวกว่าคันนู้นนะ คันนู้นสั้นนะ จริง คันนี้น่าจะยาวกว่าครับ ดูแลว หรือว่าเท่ากันวะ แต่ดูเหมือนคันนี้จะยาวกว่านะ มันหลอกตาหรือเปล่า อ๋อก็ประมาณนี้นะครับ ทีเด็ดเสี่ยเจิม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม เดี๋ยวตอนวิ่งเดี๋ยวจะติดตามให้ดูครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ